โชคมีลาภมีสุขมีมันลำลำรวยๆขอให้ถูกหวยรัฐบาลไทยทุกคนนะคะเด้อค่ะมื้อนี้ก็ด้วยบุญบารมีขององค์ปู่เฮาเนาะค่ะค่ะที่ได้เฮ็ดได้สร้างอยู่ทุกมื้อนี้เดี๋ยวนี้แม่ครูกำลังสร้างเจดีย์นะคะสร้างมหาเจดีย์พร้อมกับแดนสวรรค์แดนนรกเนาะค่ะแดนนรกก็ ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วนะคะบาดนี้ก็ยังเหลือ ค่ะสร้างเจดีย์เนาะค่ะแต่ว่ากับบ่ทันแล้วหมดเนาะค่ะ ให้ว่าลงสีบ่ทันได้นะคะฝนตกค่ะก็เพิ่งจะหยุดมื้อนี้นะคะมื้อนี้ ดินฟ้าอากาศเป็นใจนะคะคงสิได้สามตัวตรงแล้วก็สองตัวล่างเนาะค่ะ <laughs> ค่ะค่ะขอให้ปู่ตา ปู่ชีปะขาวของเฮาเนาะค่ะคุมบ้านคุมเมือง คุมลูกคุมหลาน ให้ลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้าง ได้สร้างทางพุทธศาสนาต่อไปนะคะสำหรับความฝันแม่ครู่บ่จักว่าสิคิวบ่คิวเนาะค่ะฝันได้84กับ19ค่ะ เพราะว่ามันก็บ่ชัดเจนปานใดเนาะค่ะ
ครับผม
อาจจะ หันมันคืองวดว่าหันกะเปะเนาะค่ะงวดว่าหันกะ6446ความฝันนะคะอันนี้แม่ครู่ก็ให้ได้เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อค่ะพินิจพิจารณาค่ะ เพราะว่าตัวเลขตัวเบอร์ของปู่ก็คือ17นะคะ มีให้แม่ครู่ไปหยิบไปจับก็มี17 19 90เนาะค่ะ79นะคะ
ครับผม
ค่ะก็เลขตัวเก่าแต่ว่ามันก็วนๆเวียนๆอยู่นี่นะคะก็พอได้ ค่ะก็พิจารณาสำหรับตัวเลขตัวเบอร์นะคะยอดผ้าป่าแม่นบ่
อย่าลืมครับยอดประปาปูบอก
ยอดผ้าป่า122000นะคะ 122000 นะคะ
ครับ แต่ว่าปูบ่ว่าตัวนั้นครับแม่ครู่ ปูบ่ว่าตัวนั้น
ปูว่า120บ่
120ครับลงไทยครับ
ปูว่า 120แต่ว่าอันนี้มัน122000เนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
6หลักพอดีค่ะวัดป่าสาสนุบลตัวใดก่อน15 151บ่
151
151200
ครับ
151000บ่
200ครับ
200
200 โอ้200บ่
ครับผม
เมื่อวานปู่บอก
ครับ
เอาว่าแม่น 8
บ่
200
นี่
ศาสนุบลเนาะค่ะ
120
วัดป่าสา
ศาสนุ
201
สนุบลเลยเนี่ย
100 ค่ะ
15ค่ะ 1มี
100
15แม่ครูว่ามันเอียงก่อนอยู่ท้ายมันก็0คือกันเอาเบิ่งซะก่อน ท้าย100บ่100บ่
100 วัดนู้น 200วัดนี้100
อ๋อค่ะค่ะ ก็100กับ200 สรุป
จ้ะ
<laughs> ง่ายๆค่ะ
ครับผม
นั่นล่ะค่ะ ก็พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เลขท้ายตรงกันหมดค่ะ เลขศูนย์สามตัวนะคะ เฮาสิหยิบสิจับไว้ก็ได้นะคะ 151 100 ค่ะ 151 100 เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ยอดผ้าป่าทางวัดป่าศาสนุบลวราราม ที่กำลังสร้างหอฉันอยู่เดี๋ยวนี้เนาะค่ะ ใกล้จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ แต่ว่าก็มุงบ่ทันแล้วเดี๋ยวหน่อยหนึ่งแม่นบ่ค่ะ คาฝนเนาะค่ะ ติดฝนอยู่ค่ะ ก็เหลือปูกระเบื้องนะคะ ค่ะ จักหน่อยก็แล้วค่ะ ด้วยกำลังแรงใจนะคะ สู่ผู้สู่คนได้ร่วมกันเฮ็ดร่วมกันสร้างนะคะ ห้อยแขนไปนำกันกับแม่ครูเนาะค่ะ แม่ครูก็ถือว่าเป็นสะพานบุญใหญ่ คันแม่ครูมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน เบิกบุญได้นะคะ คำว่าเบิกบุญก็คือให้ลูกหลานโชคหมานนี่ล่ะค่ะ พอมีปัจจุปัจจัยได้เฮ็ดได้สร้างทางวัดวาอารามค่ะ มื้อนี้ก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ คือเก่าค่ะ รำบวงสรวงปู่อนันตะพร้อมกับขอพรวอนปู่ วอนปู่ขอหวยนะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีนะคะ ถือว่าอากาศเป็นใจมื้อนี้ ฝนก็คือสิหยุดตกแล้วเนาะค่ะ ให้ว่าช่างก็สิได้ทำการทำงานค่ะ ทำงานให้เรียบร้อยค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เพราะว่าเทิงเฮ็ดเทิงตากฝนว่าหั่นก็ได้ค่ะ มันก็เลยล่าช้าจักหน่อยนะคะ แต่ว่าช่างสวยก็บ่ย่อท้อ เฮ็ดคือเก่า บ่มีมื้อหยุด <laughs> ค่ะ ช่างสวยบ่มีมื้อหยุด เฮ็ดไปเรื่อยๆ นะคะ แม่นว่าฝนตกเพิ่นก็หาแนวมากั้งเฮ็ดค่ะ ค่ะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันก็ต้องใช้เวลานะคะ กว่าสิสร้างมหาเจดีย์ได้ก็บ่แม่นธรรมดานะคะ บุญบ่หลายสายบ่กว้าง บุญบ่หลายสายบ่ยาว ก็บ่สามารถสิได้สร้างเนาะค่ะ ให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ค่ะ มารบ่มีบารมีก็บ่เกิดเนาะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาต้องเอาชนะให้ได้นะคะ ด้วยความเชื่อและศรัทธา บารมีก็จั่งเกิดเนาะค่ะ แล้วก็ความพยายาม ความอดทนเนาะค่ะ ต้องอดทนทุกสิ่งทุกอย่าง ส่วนสิฝ่าฟันอุปสรรคนี้ได้นะคะ ให้ว่าบ่แม่นธรรมดานะคะ แม่ครูก็ใจสู้เนาะค่ะ สู้ไปเรื่อยๆ จนชีวิตจะหาไม่นะคะ เพราะว่าขอรับใช้องค์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตา ปู่ภูมิ ปู่บุญคุ้ม พร้อมกับองค์ปู่อนันตนาคราชทุกหมู่เหล่าเนาะค่ะ ของสายองค์ปู่พญานาคค่ะ ด้วยความเชื่อและศรัทธา เฮ็ดให้บารมีได้เกิดขึ้นทุกมื้อทุกเว็นนี้ ที่แม่ครูได้เฮ็ดได้สร้าง ทางวัดวาอารามเป็นตัวแทนของลูกหลานสายบุญสู่ผู้สู่คนทั่วโลกเนาะค่ะ ค่ะ ผู้ใดมีความเชื่อและศรัทธา ก็สิมีโชคไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้ออย่าย่อท้อเพราะว่าบางเทื่อบางที่เฮาก็สะสมสร้างบุญอาจจะยังเบิกบุญบ่ได้ยังสิปรากฏขึ้นบ่ทันได้นะคะก็รอจักหน่อยอาจจะเป็นงวดนี้นะคะผู้ลางคนบ่มีสิอยู่สิกินอาจจะได้เกิดงวดนี้ก็ได้หรือว่าถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่1หรือรางวัลที่2เนาะค่ะมีคือเก่าเนาะค่ะเพราะว่าทุกงวดลูกหลานปู่ก็ได้โชคได้ลาภมื้อนี้ก็สังเกตนะคะสังเกตฟังปู่เว้าค่ะเอาบัดนี้ก็รำถวายบวงสรวงปู่อนันตะเนาะค่ะ
ครับผม
อนันตะเสสะอำนาจบารมีจอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียวจิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนาปู่อนันตะลูกขอบารมีได้พึ่งพาย่ำหอนขอลำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงสมลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูงจากกาวกำเมืองใหญ่บาดาลจากว่านานแสนนานก็บ่มีไผหูมีแต่ตำนานเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ลูกมาขอกราบไหว้องค์เจ้าให้เบิ่งแยง
ครับก็ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกับแม่ครูนะครับณช่วงร่ำถวาย
สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาคโค
ครับองค์ปู่องค์ย่าครับก่อนจะขึ้นหอ
ผู้ที่ครองบาดาลสืบนานมาแล้
ครับขอโชคขอลาภจาก ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาเฮาครับกับฟังดีๆพิจารณาคักๆนะครับเด้อ
ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนิ้นผู้อินแปง
มื้อนี้ปู่ตาปู่ชีปะขาวครับจะฟันธงหรือว่าย้ำโค้ง
ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำหลวง
สุดท้ายตัวใดให้ลูกให้หลานครับกับติดตามรับฟังรับชมไปพร้อมๆกับแอดมินครับ
เป็นผู้เพียนดอกไม้บายสีแต่งงามละหงขอให้องค์นาโคเปิดที่ทางให้งามแจ้งเอาเด้อกันว่าโยทองโยทองใบทองปิวแหวงลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวาบูชาเป็นใบสีตาขอให้พ่อนำคุณค โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสักตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์จงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว ทุกแห่งใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานให้อยู่ อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องหวยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจากองค์อ่อนถวายแล้วจังก่อนจังก่อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟนกายลูกพลังถวายให้ผู้ฟังเจิงก่อน โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสักตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์จงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแห่งใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยอยู่ อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดีเมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจากองค์อ่อนถวายแล้วจังก่อนจังก่อนโยย้อนอ่อนกายม้วนเทียบให้กายเทียบแฟนกายลูกพลังถวายให้ผู้ฟังจึงโต ค่ะผ่านไปนะคะลำบวงสรวงปู่อนันตานะคะ ค่ะวันนี้ก็สองผลงานก่อนล่ำนะคะ สิเป็นว่อนปู่ขอหวยหรือขอพรว่อนปู่นะคะ
วัดปู่เขาหวยมาครับ
เอาว่อนปู่ขอหวยก่อนก็ได้ค่ะ
ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับผู้เทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแน่ สาธุ สาธุเด้อ หัวสิมาให้ผู้บอกแกงแกงอ้อยแกงแกงฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสาหัว มื้อนี้ลูกมาอธิษฐานมื้อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบอนให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถิดนาปูนาขอไหว้วันยาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คงอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเราขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้าให้นำคุณรักษาไอ้ลุงฟ้าคนกระโลดโตายลูกที่ลำถวายให้แก่คุณธรรมดีอัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวหมดขอวอนท่านเทวาทุกเรา ขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่นเจ้ามาวอนไหวลูกแน่ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้ยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่ที่สถิตจงหมดที่พาสั่งห้องกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงนอนต่อพระองค์ลงนอน เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่ที่สถิตจงหมดที่พาสั่งห้องกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงนอนต่อพระองค์ลงนอน
เอาผ่านไปค่ะ รำบวงสรวงปู่นะคะ พร้อมกับขอวอนปู่ขอหวยนะคะ เอาบัดนี้ ขอพรวอนปู่ลองคู่กับเอนิสาที่ท่องจันทร์นะคะ ค่ะ เพิ่งบันทึกแผ่นเสียงแล้วเนาะค่ะ เพลงใหม่อีกเนาะค่ะมื้อคืนนี้
ครับผม ครับ
ค่ะ เดี๋ยวรอติดตามฟังเด้อค่ะ ค่ะ ชื่อเพลงกับเอนิสนะ กลับมาได้บ่นะคะ เป็นเพลงซาเด้อค่ะกลับมาได้บ่
โอ้ ที่บันทึกแผ่นเสียงขึ้น
ค่ะ แม่นค่ะ พร้อมกับลุงโลดเพชรธงชัยนะคะ ฮักแม่ฮ้าง กับฮักคือเก่าเนาะค่ะ ของลุงโลดเพชรธงชัย สองผลงานก่อนลำเด้อค่ะเด้อ รอติดตาม ม่วนม่วนจุจุของพ่อลุงโลดเพชรธงชัย
ครับ
สำหรับวันที่ 4 พฤศจิกายนนะคะ บุญกฐินนะคะ เป็นวงดนตรีลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์ ยามกลางเว็นนะคะ ที่วัดป่าสาสนุบุญวรารามเด้อค่ะเด้อ สิพบพ้อกับนักร้องรับเชิญนะคะ หลายผู้หลายคน พร้อมกับไอนิสาที่ทองจันทร์นะคะ แม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรือง ทีมงานลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์ค่ะ หางเคียง 400 ชีวิตเนาะค่ะ ค่ะ ก็รอไปร่วมบุญนำกัน เป็นกฐินสามัคคีนะคะ ที่วัดป่าสาสนุบุญวราราม พัดไปตรงกับวัดป่าบ้านมืดบัดนี้ แม่ครูก็สิเฮ็ดไปสองกองสองตนนะคะ ในวันที่ 5 ค่ะ วันที่ 5 มื้อถวายนะคะ แต่ว่าวันที่ 4 นี่ก็ฉลองเนาะค่ะ เป็นงานเอียงก็พอเขาเอิ้นว่ามื้อโฮมค่ะ เป็นมื้อโฮมนะคะเด้อ วันที่ 4 เตรียมตัวไว้เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดสิมาเต้นหน้าฮ้าน <laughs> ค่ะ วันที่ 4 ที่วัดป่าสาสนุบลวราราม ค่ะ แม่ครูหอมหวนนะคะ พร้อมกับสาธิตทองจันทร์นะคะ ลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์นะคะ ร่วมบุญไปนำกัน เอาบอกบุญไว้นะคะ เพราะว่ามื้อนี้วันที่ 1 เหลือเดือนเดียวก็ฮอดแล้วนะคะ บุญกฐินนะคะ ร่วมบุญนำกันสร้างหอฉันนะคะ พร้อมกับองค์ปู่พญานาค เพิ่นกำลังจะสร้างปู่อนันตะอีกเนาะค่ะ ค่ะ เอาเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ สะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆ เอาบัดนี้ก็ขอพรวอนปู่อีกจักหนึ่งผลงานก่อนลำนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ด้วยเดชะบารมีเคยสร้างปางหลังให้อยู่ทรง แม่ครูขอกราบไหว้องค์เทพไทยทุกพระองค์ ด้วยสัจจะเที่ยงมั่นตั้งใจเที่ยงบ่เอียงงวย ขอพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงซอยดลบันดาลด้วย สืบสานตำนานให้ลูกหลานได้คนรุ่นหลังด้วยเกียรติมีพลังพ่อปู่ท่านยังให้สร้างวัดวา แม่ครูก็ควร ด้วยว่าบุญที่เคยสร้างมา บัดนี้พ่อปู่เมตตาให้ลูกหลานมารวมกันสร้างบุญ ละเพิ่นว่าบุญเอ้ยบุญ บุญที่เคยทำสร้าง ได้ปูทางให้เที่ยวยาง ลูกมาก้มกราบเจ้าได้มาสร้างวัดวา สาธุเด้อ เสียงศักดิ์สิทธิ์หัวลา ให้อยู่ทรงคนทำดี ด้วยบารมีอันยาวไกล พอจงนำโอ้ยสู่คำพ่อปู่นำโอ้ยสู่คำ
ขอวอน ขอพรวอนปูนะครับพี่น้อง
ด้วยบุญหนุนนำบางหลังเมื่อมีพลังให้แม่ครูสร้างมาจะเป็นบุญหรือวาสนาองค์ท่านโอตาให้ลูกหลานสร้าง จะเป็นพญานาคเจ็ดเสียนส่วนวัดส่วนวาพาลูกหลานทำบุญพระเวสสุวรรณนั่งคอยคำชุนถือว่าเป็นบุญให้สร้างวัด
บารมีลูกหลานจงเป็นพรประเสริฐคำผู้พ่อปู่ตาหอมหวนขอกราบไหว้วันทาบุญที่สร้างมาให้
สาธุสาธุกันครับพี่น้อง
บารมีของท่าน
ที่ทุกท่านครับ
ได้สร้างประโยชน์เพื่อศาสนา
มื้อนี้ให้โชคๆมันๆด้วยครับเด้อลำลำเรื่อยๆนำกันทุกผู้ทุกคน
บุญใดที่ลูกสร้างมาขอท่านเมตตาลูกหลาน
ครับก็ขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวพ่อปู่ตา
ไม่ว่าลูกหลานอยู่ไหนอยู่ใกล้หรือไกลได้มาทำบุญ
ให้ ที่ทุกท่านลูกหลานของปู่ทุกผู้ทุกคนครับ รวยเฮงกันทุกคนนะครับเด้อ
และศรัทธาที่คอยค้ำจุนถือว่าเป็นบุญที่ได้สร้างวัดวา
เฮ้ เฮ้
จะเป็นพญานาคเจ็ดเสียนพระสังกัจจายที่แม่ครูสร้างมาลูกหลานได้กราบไหว้วันตาพระองค์ปิตาท่านนั้นให้ ขอวันเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยขอวันเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยลูกหลานมากับเจ้าองค์ท่านปู่เฮา ท้าวเวสสุวรรณท่านประทานทรัพย์สิน มาสวมรอยยิ้มให้แม่ครูสร้างมา ด้วยแรงจิตและแรงศรัทธา ลูกก็ได้มาร่วมงานขอพร องค์ท้าวเวสอยู่สูงตระหง่าน ให้ลูกให้หลานมากราบไหว้ขอพร ท้าวกุเวรอยู่ท่านแน่นอน ลูกกราบขอพรที่ได้ทราบบุญ วัตถุของที่ได้สร้างมา จะเป็นศาลาที่คนทำบุญ ด้วยแรงจิตให้แม่ครูสร้างบุญ องค์ท่านช่วยหนุนเพราะสัจจะวาจา
บารมีตั้งลูกยังสั่งต่อ บารมีตั้งลูกยังสั่งต่อ ลูกมาก้มกราบไหว้นำเจ้าพ่อเอ๋ย บุญชาตินี้หากว่ามีจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดประทานนำพ่อ
น้อมจิตรวมอธิษฐาน ช่วยลูกช่วยหลานที่มาขอพร ที่นิสาธิตคนจร มากราบไหว้วอนขอพรปู่ตาสูงเพียงฟ้าบารมี สูงเพียงฟ้าบารมีองค์ปู่ ให้เจ้ามาสวยลูกสู้ขึ้นที่สูง ให้มาถึงฟังม่วงทั้งเป็นกุศลผลทานให้ความกันก้าวนี้ ถ้ามีบุญวาสนา สถิตได้มาร้องรำทำบุญ มีโชคใหญ่ลูกจะมาสร้างบุญ แม่ครูหอมหวนให้กึกก้องทั่วแดน แคว้นเหนือใต้คนไกลวังห่วง แคว้นเหนือใต้คนไกลวังห่วง หวังจะร่วมสืบสานทางธรรมวัดวา โอกาสหน้าอาบามีอีก ลูกสิรำถวายให้ปู่ฟังลำพอ
กึกก้องชื่อเสียงอย่าไกล นิมิตสาธิตแม่ครูหอมหวน ขอก้มกราบสืบสานทั้งมวล วัตถุที่ทองให้กึกก้องทั่วแดนแคว้นเหนือใต้กำลังใจ แคว้นเหนือใต้กำลังใจสูงส่ง หวังลำวงสืบสานทางธรรมวัดวา วันข้างหน้าให้พบแต่ความดีบารมีหนุนนำให้หากมีดีได้ หากมีดีได้
ครับ ก็จบสวยลงแบบสวยงามเนาะครับเนาะ ทีมนางรำ
ค่ะ ผ่านไปนะคะ ค่ะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ ไอ้ลูกหลานสมความมุ่งมาดปรารถนาเนาะค่ะ ว่าปู่สิว่าตัวใดรอติดตามเนาะค่ะ ขึ้นหอปู่ชีปะขาวเลขที่ 998 นะคะ
ครับผม
ขึ้นหอปู่ชีปะขาวเนาะค่ะ ปู่ชีปะขาวปู่ตาของเฮานะคะ ค่ะ ให้เป็นแนวทางนะคะเด้อ หวยรัฐบาลไทยนะคะ รอติดตามค่ะ